อ่าสวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง Spy Telescopic นะครับผม ระยะที่ผมส่องระยะนั้นนะครับ พี่ๆสายล่าไม่พลาดแน่นอนนะครับผม เส้นเล็งดำเข้มนะครับ มองง่ายมากๆเลยนะครับพี่ๆนะเลนโคตรใสเลยนะครับผมอ่าส่งโดยเจ้ากล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ๆ ของค่าย Discovery นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม นี่ Discovery นะครับ MS หก ยี่สิบสี่คูณสี่สิบสอง aoac นะครับผม ตัวนี้เป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับผม นี่ ตัวจริงสวยงามมากๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ อาอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวดูกล่องเอาก็ได้เนาะอ่าระยะใช้งานตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่ เจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ถึงเกือบ สามร้อย เมตรนะครับผมนะสบายๆเลยนะครับ พี่ๆสายล่านะครับ ได้ทั้งใกล้ทั้งไกลเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง Spy Telescopic V หนึ่ง นะครับผม วันนี้นะครับผมจะเอาเจ้ากล้องรุ่นใหม่นะครับของค่าย Discovery นะครับ รุ่นใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะพี่นะ รุ่นนี้เลยครับผม Discovery นะครับ MS หก ยี่สิบสี่คูณสี่สิบสอง aoac นะครับ ตัวนี้เขาจะมีไฟเส้นเลงสองสีนะครับพี่ๆอ่าเดี๋ยวผมรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวของแถมให้ดูก่อนนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ สั่งซื้อจากร้านผมนะครับ ก็จะได้นี่ครับผม ใบคู่มือนะครับอ่าตัวนี้เป็นใบคุณสมบัติกล้องนะครับนี่ต้องบอกก่อนนะครับ Discovery แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับพี่ๆนะซื้อไปไม่ต้องกลัวนะครับนี่ครับผมผ้าเช็ดเลนนะครับ สมุดคู่มือนะครับ ตัวนี้เป็นท่อบังแสงนะครับ แถมไปให้นะครับท่อบังแสงนะครับ ไว้ใส่ด้านหน้านะพี่นะ เดี๋ยวถอดฝากระดกออกเดี๋ยวเขาจะมีเกลียวนะครับนะแล้วก็ขาจับครับพี่เจ้ากล้องรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นกล้องคอท่อ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ก็จะแถมเป็นขาจับคอท่อ ยี่สิบห้า มิลนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับรางปืน สิบเอ็ด มิลหรือว่า ยี่สิบ มิลนะครับ ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับผมมีให้เลือก สอง ขนาดนะครับพี่ๆแล้วก็นี่ครับระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ไฟฉายคาดหัวนะครับ ของแถมครบเซตแบบนี้ชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับพี่ๆซื้อไปไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ซื้อ ชุดนี้ไปเลยนะครับแถมให้นะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะ คุณสมบัติเจ้ากล้องตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่นะใช้งานง่ายนะครับตัวนี้มีปรับหลาหน้านะครับเห็นไหมครับ ปรับหลาหน้านะครับ แล้วก็เป็นปรับนอก set zero ได้นะครับเอาเหรียญไขออกก็ออกแล้วนะครับ นะดึงขึ้น นะครับอ่าปรับ นะครับนี่เห็นไหมครับปรับขึ้นลง ปรับซ้ายขวานะครับจะอยู่นี่นะ อ่าเวลาปรับค่อยๆหมุนนะพี่นะ ไม่ใช่แบบปรับกรึ๊บไปเลยนะครับผมนะค่อยๆหมุนค่อยๆปรับนะพี่นะ อ่าแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟเส้นเล็งที่ผมแจ้งไปเนาะมีไฟเส้นเล็งสองสีนะพี่นะที่เขียวสีแดงนะครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะอ่านี่ครับผม เส้นเลน ชัดแจ๋วเลยนะครับนี่ไฟเส้นเล็งนะครับสีเขียวสีแดงนะครับผม นี่ไฟเส้นเล็งสองสีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีนี่หมุนซูมนะพี่นะ ก็ ใช้งานได้ตั้งแต่หกเท่านะครับนี่หกเท่านะครับถึงยี่สิบสี่เท่าเลยนะครับพี่ๆ แล้วก็ใช้ปรับหลาช่วยด้วยนะพี่นะเวลาหมุนซูมก็ใช้ปรับหลาช่วยตามระยะเลยนะครับผม นี่แล้วก็มีปรับตาหลังนะพี่นะสำหรับคนมีปัญหาทางสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวก็ใช้นี่เลยตัวปรับตาหลังนะครับปรับช่วยได้เยอะเลยนะครับผม อ่าก็นี่ครับผมคุณสมบัติเจ้ากล้องตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยไม่เยอะนะครับไม่ยุ่งยากใช้งานง่ายมากๆนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมนี่ตามนี้ได้เลยนะครับ Facebook นะครับชื่อเพจเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ครบๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแจ้งไว้ก่อนนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้ากล้อง Discovery นะครับ เอ็ม เอส หกขีดยี่สิบสี่คูณสี่สิบสอง aoac รุ่นใหม่นะครับล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้ด้วยนะครับพี่ๆอ่าวันนี้นะครับช่อง Spy Telescopic ก็ลาไปก่อนนะครับพี่ๆแล้วเจอกันใหม่ครับ